มา นา หอหากออากา ตา
ตา
มา นา หากา
อ่ะใครมาหากา
ตาครับตาครับ
ฮะ และกามันอยู่ที่ไหน
ตานา
ที่ไหนคะ
นา
ที่นาเด็กๆทุกคนเวลาอ่านเนี่ยต้องจับใจความสำคัญว่าประโยคมันบอกอะไรนะคะถ้าเราจับใจความสำคัญได้ว่าประโยคมันบอกอะไรเราจะสามารถอ่านหนังสือนิทานได้อย่างสนุก
คุณได้การธรรมะสวัสดีครับ
คุณพี่คุณพี่หายใจไม่ออกอีกคนหนึ่งแล้วเหรอคะ
พี่อะรีบมาโทรศัพท์เพราะพี่ไม่มีเบอร์ไง
อ้าวเหรอ
เพราะว่าเออไข้มันขึ้นเป็นสามสิบแปดจุดห้าแล้วก็หายใจถี่
อ้าว แต่ตัวมันไม่ร้อนเนาะ
หายใจเร็วใช่
เรามาดูยากอะไรอย่างนั้นน่ะเออไป
เมื่อกี้เราหายใจอะ
รีบไป เออใช่ใช่ใช่
พอนึกถึงตอนเราเคยเป็นไง
นี่นี่ก็เครียดเรื่องอ่านหนังสือ <laughs> กดดันอ้าวโอเค ปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่าดูนะคะการจับใจความเราจะดูสิคะว่าตามา นา หา อาหากาหากา
ตา
ตาเนี่ยมันมาเพื่ออะไรตาเนี่ยมาเพื่ออะไร
ตา
มาดูกาใช่ไหมมาหากา
คุณได้
แล้วกาเนี่ยมันอยู่ที่ไหน
นา
เอออยู่ในนาต่อไปมารี มีสีดำ
ดำ
ถ้าสมมติว่า คุณครู ใส่ใหม่ มารี
ได้ไม่ได้ เออรันคือทำอะไรไม่ทำ
มารี
มีสีดำดำ
คุณครูไปใหม่ มารี มี
สีดำ ดำไม่ใช่ดำ
มีตัว
ตัวอะไรตัด
คุณครูใส่ใหม่ แสดงว่าคุณครูระบุไปแล้วว่ามารีมีตัวทำไมคะ
ดำ
ดำมีตัวดำทำไมอ่าคุณครูเปลี่ยนใหม่แล้วนะหนึ่งสองสามมอามา รออีดี มออีมีตออัวตัว สออีสีดออำดำมารีมีตัวสีดำคุณครูระบุอย่างว่ามารีมีตัวสีดำ
ใช่ครับ
อ่ะต่อไป ตออาตา
ตอ ตา
มออามา
มออามา
หออาหา
หออาหา
ออาอา
ออาอา
ดออูดู
ดออูดู
ปออูปู
ปออูปู
ตามาหา อา ดู ปู จุดประสงค์ของตา มานะครั้งนี้คือมาเพื่อ
มามา
มาอะไรคะ
มา
มาดูปู แต่ว่าที่บ้านใครมีปู
อา
ที่บ้านอาเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยเยี่ยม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 นะคะอ่ะทั้งหมด ยืน แก้ง่วงหน่อยแก้ง่วงหน่อย แหมเตรียมเท้าเซเอลแล้วพระเอก Head shoulder knee and toe knee and toe คุณชายกันดั้มเป็นหัวหน้าเป็นรองหัวหน้าห้อง Head shoulder knee and toe ถูกไหมคะ เออเดี๋ยวจะไล่เป็นรองลูกน้องกระจอกเลยไม่ต้องเป็นแล้วรองหัวหน้าห้องเนี่ย รองหัวหน้าห้องต้องมีสมองที่ทำไม เออมีสมองที่ดีไม่ใช่มึน
ผมจะเป็นรองหัวหน้าห้องเลยครับ
มึนอย่างเดียวนี่ head head ก็เข่า shoulder ก็เข่า knee ก็เข่า toe ก็เข่ามันใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ใช่เพราะฉะนั้นต้องมีสติด้วยหนึ่งสองสาม Head shoulder knee and toe knee and toe head shoulder knee and toe knee and toe and eye eye คือ
ตา
and ear ear คือ
หู
หูแต่ว่าไปชี้จมูกถูกเปล่า แสดงว่าสมองสั่งการยังไงแล้วเนี่ย ไม่ดีแล้วสมองสั่งการไม่ดีแล้ว ear คือ
หู
หู and mouth mouth คือ
ตา
and nose nose คืออะไร
จมูก
จมูกจมูกเอาไว้ทำไมคะ
หายใจ
ดมตดใช่เปล่า
เออไม่ใช่
ไม่ใช่จมูกเอาไว้หายใจสูดกลิ่นบริสุทธิ์นะคะอ้าวหนึ่งสองสาม Head shoulder knee and toe knee and toe head shoulder knee and toe knee and toe and eye and ear and mouth and nose head shoulder knee and toe knee and toe head shoulder knee and toe knee and toe head shoulder knee and toe knee and toe and eye and ear and mouth and nose head shoulder knee and toe knee and toe sit down stand up sit down sleeping sleep sleep เร็ว sleep sleep เออผีเข้าอีกแล้วเนี่ย jump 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 Sit down หากว่าเรากำลังสบายจึงตบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจึงส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังมีสุขหมดความทุกข์จะได้ทั้งสิ้นมัวไปวิ่งอะไรกันเราจงส่งเสียง elephant
ช้าง
elephant
ช้างครับ
อ้าวยังไงล่ะ วายช้าช้างร้องห้องห้อง ช้างอะไรวะเนี่ยคงงง ช้างมาร้องไง
ช้าง
แป้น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  ใช่เปล่า
แปนแปน
หากว่าเรากำลังสบายจึงส่งเสียง dog หากว่าเรากำลังสบายจึงส่งเสียง cat หากว่าเรากำลังสบายจึงส่งเสียง duck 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 คืออะไรคะ duck คืออะไร เป็ดเอาเป็ดร้องไง อ่า อ่ากลับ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 ใครอยากเป็นเศรษฐี ใครอยากมีเมี มียสวย
ฉัน
ใครอยาก
อยากเป็นเจ้าสัวฉัน
ใครอยากโดนไม้เรียว
ก็ไปดิก็ไปดิ
อ้าวเงียบทำไมอ่ะเงียบทำไมคะ
เอาไว้เอาไว้หนูร้องเองใครอยากเป็นเซเฟ่ฉันสิ
อ่ะ พร้อมหรือยัง เด็กๆพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วมาต่อในบทเรียนต่อไป ปิดท้ายเรื่องสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ไปนะ
อวัยวะภายในเนี่ยใครไปเล่าให้พ่อแม่ฟังมั่งว่าเรียนอะไรเนี่ย
อวัยวะภายใน
เล่าได้ไหม ใครไปเล่าไหนเล่าใครเล่าไหม
หนูว่า
เออ
เตรียมไส้
เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอวัยวะภายใน
แต่ไม่ได้เล่า ไม่รู้
อวัยวะภายในที่สำคัญที่สุดก็คือ
สมอง
อะไรคะ
สมอง
สมองมีไว้ทำไม
ไม่ว่า
สมองมีไว้ทำไม
ต่าง
พามีกันดำตั้งใจเรียน อ้าวอะไรคะมีสมองมีไว้ทำไมคะ
เอาไว้
เอาไว้สั่งการเอาไว้คิด
อวัยวะต่างๆครับ
เอาไว้เออเอาไว้สั่งการอวัยวะ
เราเราเอาไว้
ต่างๆทำงาน ถ้าถ้าครูไม่มีสมองครูสามารถทำอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ครูสามารถรำได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าสมองมันสั่งการให้ครูได้ทำนะคะจะทำดีทำชั่วสมองก็ต้องสั่งการนะคะอ่ะแต่เราควรที่จะทำอะไร
ดี
ทำความดีทำความดีจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเราให้เราปลอดภัยให้เราแคล้วคลาดจากอันตรายใดๆทั้งปวงนะคะอ่ะต่อไป อวัยวะที่สำคัญส่วนที่สองก็คือ
ใจ
หัวใจหัวใจมีหน้าที่ทำอะไรลูก
เอาไว้หัวใจ
สูบฉีดโลหิตหล่อเลี้ยงไปทั่วร่างกายโลหิตแปลว่า เออเลือดนั่นเองโลหิตแปลว่าเลือดสูบฉีดเลือดไปหล่อเลี้ยงร่างกายให้ร่างกายทำไม
แข็งแรง
ทำงานอย่าตอบคำว่าแข็งแรงอย่างเดียวลูกทำงานให้ร่างกายได้ทำงานอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ
ครับปอดครับ
อ่ะต่อไปสองข้างนั่นคือ
ปอด
ปอดถ้าปอดข้างหนึ่งมันเสียมีข้างเดียวอยู่ได้ไหม
ได้
ได้แต่สุขภาพร่างกายเราก็จะอ่อนแอลงแต่ถ้าเรายิ่งดีมีสองข้างเราก็ทำไมคะ
ไม่แรง
แข็งแรงมากขึ้นนะคะเพราะปอดมีไว้ทำไม
ไม่ได้แปลว่าให้ใจที่ได้
หายใจต่อไป อะไรก่อน
อาหาร
กระเพาะอาหารเก่งมากในกระเพาะอาหารมีอะไรบ้างลูก มีอะไรคะ
ลำไส้ใหญ่
มีลำไส้ใหญ่
ลำไส้เล็ก
ลำไส้ใหญ่มีหน้าที่ทำอะไรคะลูก
ครับ
คัดกรอง คัดกรองอาหารใช่ไหม
ไม่ดีกับดีครับ
อ่าเออไม่ดีกับดีถ้าดีมันไปไหนอะ
ดี
ลำลำไส้ใหญ่ส่งไปไหนถ้าดีอะ
ลำไส้เล็ก ส่งลำไส้เล็กครับ
เออถ้าดีนะ ถ้าดีลำไส้ใหญ่จะเอาอาหารที่ดีส่งไปไหน ส่งไปหล่อเลี้ยงร่างกายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นอาหารที่ดีจะส่งไปหล่อเลี้ยงร่างกาย แต่ถ้าเป็นอาหารที่ไม่ดีหรือเศษอาหารหรือกากอาหารเนี่ยมันจะลงที่ไหน
แล้วมันจะกลายเป็นอุจิอะ
ลงที่ลำไส้เล็กแล้วกลายเป็นอะไรคะ
อุจิ
อ่า แล้วก็ไปอุจจาระที่โอ้ยหนักอะที่ไหนคะ
ตู ตู
ที่
ตู
ก้นนั่นเองนะคะ
เอ
ถามว่าอวัยวะภายในของเราเนี่ยยังมีเยอะไหม
เยอะ
เยอะไหมคะลูก เนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย
อะไร
กระดูกสันหลังของเรา ถ้าเราไม่มีกระดูกสันหลังเราคงงออย่างเงี้ย งออย่างเงี้ย
เออ
ใช่ป่ะ หรือไม่ก็แอนไปอย่างเงี้ย ใช่ไหมลูก
คนเล่นนั่นมันอะไรครับ
เพราะว่าเราไม่มีกระดูกสันหลังไว้รองรับนะคะ
ครับและสีเหลืองคืออะไรครับ
หนู เวลาหนูมาหนูดูได้นะลูก แต่ว่าหนูอย่างเงี้ย เข้าใจไหมลูก
โอ้
หนูหนูเนี่ยดูแล้วเนี่ยตรงนี้ได้
โอ้ เก่งสีเหลืองคืออะไรครับ
แต่ว่าอะไรนะลูก
สีเหลืองคืออะไรครับ
สี่เหลี่ยมคืออ่าหลังไง กระดูก กระดูกเนี่ยกระดูกสันหลัง นี่กระดูกซี่โครง
แล้วผมไม่ใช่กุจิอะ
นี่กระดูกซี่โครง หนูหนูไปดูจากไอ้นี่ก็ได้ลูก
ที่ว่า
เวลาไปร้านหมูอ่ะ มันจะมีกระดูก เวลาไปร้านหมูอ่ะ มันจะมีกระดูกหมู กระดูกซี่โครง เห็นป่ะ มันก็คล้ายกันเพราะว่ามนุษย์ก็คือสัตว์นั่นเองแต่มนุษย์เป็นสัตว์ที่ทำไมคะ
น่ากลัว
น่ากลัวมาก
เราเนี่ยเป็นสัตว์นะจริงๆแล้วอ่ะ
เอ้าเราเป็นสัตว์เหรอ
เอ้า จริงๆ เราเนี่ยคือสัตว์
เอ๊ะ
แต่เป็นสัตว์ที่
อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่ามนุษย์ไง สิ่งมีชีวิตนะคะ ก็จะแยกออกไปเป็นสัตว์ เป็นมนุษย์
แมงลง
นะคะ
เออบอกอัน
แต่ว่ามนุษย์เนี่ยฉลาดกว่าคนอื่น อย่าลืมนะว่ามนุษย์น่ะต้นกำเนิดมาจากอะไร
ลิงครับ
เก่งมาก ปรบมือให้กล้องหน่อย ต้นกำเนิดจากมนุษย์ก็คือมาจากลิง ลิงเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีความฉลาดนะคะ แล้วก็วิวัฒนาการมาเรื่อยๆจนกลายเป็นอะไรนั่นเอง
โอ้ลิง คนครับ
กลายเป็นมนุษย์
ว่าพ่อ
แต่ทำไมถึงเรียกคนรู้ไหม คนเนี่ย คนเนี่ยอย่างเราเนี่ยเขาเรียกคนแล้ว เพราะมาเรียนรู้ พอมาเรียนรู้เขาจะเรียกคน แต่ถ้าคนที่ไม่มาเรียนรู้เขาจะเรียกว่า
มนุษย์
มนุษย์ แสดงว่ายังไม่ได้ผ่านการเรียนรู้เลยต้องกลายเป็นมนุษย์นะคะ
แล้วมนุษย์ทำเหรอ
ฮะ
แล้วมนุษย์ทำเหรอ
นั่นแหละมนุษย์ถ้ำเนี่ยเขาก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะสอนเพิ่มเติมให้ในเรื่องของวิวัฒนาการของมนุษย์ และทุกคนก็จะรู้แล้วว่ามนุษย์เนี่ยเกิดมาได้ยังไงนะคะ อ่ะ สนุกไหมกับการเรียนวันนี้
สนุกครับ
มีความสุขไหมคะ
มีครับ
อ้าวหูตอบเบาจังเลยสนุกไหมคะ
สนุกครับ
มีความสุขไหม
มีความสุขครับ
อ่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ลูก
วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม
วันนี้เท่าไหร่คะ
ยี่สิบสามครับ
วันนี้วันที่สิบสี่
อ๋อยี่สิบสี่
วันนี้วันที่สิบสี่ลูก
ครับดาดีดาดีบอกว่ามีวันนี้
วันนี้วันที่สิบสี่ไหนพูดสิ วันศุกร์ที่สิบสี่
วันศุกร์ที่สิบสี่
เดือนอะไรคะ เดือนมิถุนายนพศ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สองพันห้าร้อย อ่าหกสิบเจ็ดวันเดือนปีหัดจำด้วยนะคะวันเดือนปีหัดจำด้วยนะคะอ้าวทั้งหมดแถวตรง ยืนตรง Thank you teacher.
Thank you, teacher. Goodbye. See you again. Afternoon.
อ่ะ
Afternoon.
อ่ะใหม่หนึ่งสองสาม
Thank you, teacher. Goodbye. See you again. Afternoon.
ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณครับคุณครู
ครับแล้วเจอกันช่วงบ่ายต่อไปนะลูกนะอ่ะไปเตรียมการ